ยี่สิบห้าปี วัยกลางได้ยี่สิบห้าปีไปถึงห้าสิบปี วัยปลายได้ห้าสิบปีไปถึงเจ็ดสิบห้าปีประมาณเนี้ย นะครับ ปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าแล้วเขาก็จะแบ่งนะครับ อ่าวัยเทียบนี่อ่าไม่พูดถึงละกันนะครับแต่ว่าใช้ดูด้วย เท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้านับวัยได้ยี่สิบห้าปีไปถึงวัยเทียบเนี่ย ก็คือร้อยหนึ่ง นะครับ สังเกตดูนะครับ ปฐมวัยเนี่ยนะครับเขาให้ดู นะครับ ที่ภพตนุกดุภะ กัมมะ นะครับ วัยกลาง ทุติยวัยเนี่ย ก็ดูที่เจ้าเรือนภพสาชะสุภะลาภะ ถ้าวัยปลายก็ให้ดูเจ้าเรือนที่ภพพันธุปุตตะปัตตนิ นะครับ วัยเทียบ ก็ค่อยว่าไป นะครับส่วนใหญ่พอเลยเจ็ดสิบห้าปีไปแล้วเขาก็ไม่ค่อยดูดวงกันแล้วเนาะ ฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูกันสามวัยเป็นหลักแต่วัยเทียบเนี่ย เขาเอาไว้เทียบ นะครับว่าดาว ประจำวัย ในช่วงที่เราดูเนี่ยถ้าไปตรงกับดาว ของเจ้าเรือนนารีมรณะวินาศนี่อันนี้ก็ต้องระวัง <coughs> ทีนี้พอซอยมาเนี่ยนะครับวัยต้น วัยกลางวัยปลายเนี่ยนะครับ ผมวัยมัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย นะครับ เขาแบ่งตามภพที่ว่าเนี่ยเห็นไหมครับเช่น วัยต้นตนุกดุภะกัมมะ นะครับ ก็แบ่งช่วงอายุจากยี่สิบห้าปีแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงละแปดปีกับสี่เดือน เห็นไหมครับ ตั้งแต่เกิด จนถึงอายุแปดปีสี่เดือนเนี่ย ให้ดูที่เจ้าเรือนภพตนุ ภพตั้งแต่แปดปีสี่เดือน นะครับไปจนถึงสิบหกปีแปดเดือนอย่างเงี้ย ก็ให้ดูเจ้าเรือนที่ภพกดุภะ นะครับแล้วก็ตั้งแต่สิบหกปีแปดเดือน ไปจนถึงยี่สิบห้าปีให้ดูภพกัมมะอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ตอนนี้ นักศึกษาเนี่ยก็ต้องบวกตรงนี้เข้าไป ว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ นะครับจะไปตกอยู่ตรงช่วงของวัยใด นึกออกไหมครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะ ใช้เวลานิดนึง นะครับ สมมติอาจารย์สิทธาเนี่ย พอสิ้นสุดวัยกลางเนี่ยมันเท่าไหร่ห้าสิบใช่ไหม ตอนนี้ย่างหกสิบหกแปลว่า อาจารย์เนี่ยตกอยู่ในช่วงของ ปุตตะ เห็นไหมครับ ตกอยู่ในปุตตะนะอายุหกสิบหกเนี่ยย่างหกสิบหกเนี่ยตกในปุตตะเห็นไหมครับ ห้าสิบปีบวกแปดปีสี่เดือนเป็นห้าสิบแปดปีบวกแปดปีเป็นห้าสิบหกอย่างนี้เป็นต้นก็จะอยู่ในช่วงนี้ละช่วงปุตตะ นะครับ เจ้าเรือนภพปุตตะก็คือดาวอะไรในดวงก็ไปดูก็คือดาวพฤหัสอย่างนี้เป็นต้น ดูนะครับ หลายๆท่านนะก็ใช้นะ ดูนะครับ เขาบรรยายว่าการพยากรณ์เนี่ย จะดูดาว เกษตรเจ้าเรือนภพที่กำหนดในวันนั้นๆอย่างที่อาจารย์ว่าไปนะครับในดวงเดิม ว่าเป็นภพใดของลัคนาและไปสถิตอยู่ภพใด อย่างนี้เนาะ เป็นคุณเป็นโทษอย่างไรกับลัคนา ดูในดวงเดิมนะไม่ใช่ดูดาวจรนะครับ และตำแหน่งเป็นเกษตรหมาอูฐหมาจักรอย่างไรก็ดู ดูที่มาตรฐานดาวด้วย อย่างของอาจารย์เนี่ย ถ้าดาวจรเรือนภพ ปุตตะ นะครับ เราก็ต้องไปดูเดี๋ยวไปดูเพราะว่า ไปดูเลยแล้วกันนะครับไอ้นี้ดูแล้วบางทีอาจจะเสียเวลาดู ไปดูนี่เลย อันนี้หน้าไหนเพื่อจะกลับมา สองร้อยสามสิบสาม ปิดไปก่อน ไปดูในโปรแกรม ก็อาจารย์ก็ทำไว้สอน ไว้ให้นักศึกษาใช้ด้วย เมื่อกี้เซฟไว้แล้ว เห็นไหมครับ ตรีวัยเนี่ยคืออยู่ในช่องนี้ ก็คืออยู่ในแท็บอยู่ในชีตของดาวจร ทักษามหาทักษาและตรีวัยตรงนี้นะครับพอเปิดเข้ามาหลังจากเราใส่ ใส่ข้อมูลไปแล้วเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ เราก็มาดูได้เลยถ้าจะดูตีวัยเห็นไหมครับ มันจะเริ่ม ตีวัยเนี่ย เห็นไหมอาจารย์ตกตรงนี้ เห็นไหมครับอยู่ในวัยนี้ นะครับ โอเค นะครับ อายุย่างหกสิบหก เห็นไหมครับอายุย่างหกสิบหก นะครับ ตีไวจะตกอยู่ตรงดาวพฤหัส อย่างนี้เป็นต้น นะครับ โอเคนะถ้าถ้าจะเอาง่ายเอาสะดวกรู้สึกเดี๋ยวใน นักศึกษาลองลองดูดูใน โปรแกรมของพลโชติสิครับรู้สึกเขาจะมีตีไวด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูสิ อ่ามี อ่าเดี๋ยว ปิดตรงนี้ไปก่อน เนี่ยใน ในพลโชติ ปุ่มที่เป็นตารางอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ข้างล่าง คลิกเข้าไปดูเลยก็จะเป็นตารางตีไว เห็นไหมครับ ตกบุตตะพฤหัสตรงนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้เขาเรียงยังไง ในเมื่อนักศึกษา เรียนก็ต้องรู้ว่าเขาเรียงกันยังไง ดวงจันทร์สิทธาเป็นตัวอย่างเหมือนเดิม นักศึกษาหวังว่าจะจำได้นะครับคำว่า ตนุเกษตร จำได้ไหมครับ ตนุเกษตรก็คือ ดาวเจ้าเรือนที่ดาวตนุเศษสถิตอยู่ ราศีใดดาวเจ้าเรือนของราศีนั้นเป็นดาวตนุเกษตร อ่ะเขียนเป็นสีแดงนะเขียนเป็นตัวอาราบิกด้วยก็ได้ สามหกสี่ ดาวเกษตรดาวเจ้าเรือนพูดง่ายๆ เห็นไหมครับ เขาจะเริ่มนับตนุเกษตรที่ นะครับ ดาวเจ้าเรือนที่ตนุเศษสถิตกรณีเนี่ยนะครับอาจารย์สิทธาเนี่ยตนุเศษ สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ก็เป็นตนุ ตนุเกษตร เขียนตามโปรแกรมนี้เลยก็ได้เห็นไหมครับ แล้วเขาจะตีตารางมาอย่างนี้ ดูนะครับจะได้เหมือนในโปรแกรมเขา พูดง่ายๆนะครับจะได้เข้าใจ นะครับ เห็นไหมครับ ตนุ ไว้ต้นเห็นไหมครับตนุกระดุมพระ แล้วก็กัมมะ นะครับ กระดุมพระคือดาวพุธ กัมมะคือดาวอะไรครับ ดาวศุกร์เห็นไหม ตนุเกษตร กระดุมพระเกษตรจำได้ไหมครับนักศึกษาเรียนไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ย ดาว ตีไวเนี่ยนะครับ ก็มาจากเจ้าเรือน นะครับ ไล่ตั้งแต่ ราศีที่ตนุเศษสถิต พอดีตนุเศษมันอยู่ราศีเดียวกับลัคนา อันนี้ก็เลยง่าย นะครับถ้าตนุเศษไปสถิตอยู่ราศีอื่นก็ต้องนับราศีนั้นๆเป็นตนุกระดุมพระแล้วก็จะมาเรียงอยู่ตามนี้ นักศึกษาลองดูสิครับเข้าใจไหมเอ่ย พอดีมัน ตนุเศษมันราศีเดียวกับลัคนาเท่านั้นเองนะครับ สัจจะเห็นไหมครับ สัจจะสุภะ แล้วก็ลาภะ อ่านี่วัยกลาง วัยปลายกับพันธุปุตตะ ปุตตะแล้วก็ ปัตตนิ เห็นไหมครับสาม ห้า แล้วก็ราหูนะครับไว้เทียบก็อาริ มรณะ วินาศ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู นะครับ ไว้กลางนี่สัจจะ สุภะ ลาภะ เราจะเขียนขึ้นมาเองก็ได้ถ้าเรา รู้เรื่องอย่างที่ว่านี่นะครับแต่สมัยนี้เนี่ยก็อาศัยโปรแกรมเท่านั้นเองแต่นักศึกษาก็ต้องรู้ว่าเขาเอา ตัวเลขดาวนี้มาอย่างไงเห็นไหมครับ ไว้ ต้น ไว้กลาง ไว้ปลาย ไว้เทียบอย่างที่ว่า นะครับอ่ะ เห็นไหม ปุตตะก็คืออันนี้ ที่เขียนผิด โอเคก็วงไว้นะครับอายุย่างหกสิบหก ตกอยู่ตรงนี้ ในโปรแกรมก็บอกไว้ นะครับ อ่ะเราก็ดูว่าดาวพฤหัส อ่ะนักศึกษาตกตรงเนี้ยที่ว่าในตีวัยตกเป็นดาวอะไรเราก็ไปดูนะครับว่า เป็นดาวอะไร อ่า เจ้าเรือนภพปุตตะ ปุตตะเกษตรนะนะเป็นดาวพฤหัส ในดวงนี้ดาวพฤหัสก็สถิตอยู่เนี่ย ปรากฏว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งที่ดี นะครับ ในวัยเนี่ย นะครับตั้งแต่เท่าไหร่ครับห้าสิบแปดปีสี่เดือน ไปจนถึงอ่า หกสิบหกปีแปดเดือน นะครับซึ่งอาจารย์อยู่ในช่วงนี้อย่างที่ว่าพอนับไปแล้วนะอันนี้ศูนย์ถึงยี่สิบห้า อันนี้ เรียกว่ายี่สิบห้าไปถึงห้าสิบแล้วกันแล้วก็ อันนี้ห้าสิบไปถึงเจ็ดสิบห้า นะครับช่วงของวัย นะครับ ตกปุตตา ซึ่งเป็นดาวพฤหัส นะครับ ดาวพฤหัสเนี่ย ได้ตำแหน่งที่ดีอยู่เป็นทั้งมหาจักรแล้วก็ปฐมเกณฑ์ นะครับ ก็แปลว่าวัยเนี่ย เกี่ยวข้องกับปุตตาเกี่ยวข้องกับเด็กๆปุตตะก็แปลว่าบริวารด้วยเกี่ยวข้องกับลูกศิษย์ก็ได้ นะครับ เกี่ยวข้องที่ต้องดูแลเอาใจใส่ นะครับ พฤหัส แต่ เวลาเราดูเราต้องดูเปรียบเทียบกับวัยเทียบด้วย ที่ว่าเนี่ยนะครับปรากฏว่าวัยเทียบเนี่ย มันเป็นมรณะด้วยเห็นไหมครับ อ่า ซึ่งจะต้องให้ระมัดระวังเห็นไหมครับมันไปสอดคล้องกับที่เราดูเมื่อกี้เนี่ย ทั้งคาดทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างไปสอดคล้องเห็นไหมถ้าเราดูในโปรแกรม จิ้มมาดูว่าตีวัยเป็นวัยนี้อีกด้วยนะครับว่าดูเนี่ยเข้าไปดูในในดวงนะครับดาวพฤหัสโอเคนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรปทุมเกณฑ์ นะครับก็ถือว่าดีอยู่ นะครับพอดูใน โปรแกรมนะครับดาวพฤหัสนี้ไปตรงกับวัยเทียบวัยเทียบนั่นก็คือเป็นดาวเดียวกันเห็นไหมครับพฤหัสด้วยกัน ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะครับ ตัวบ้านเท่านั้นเองนะครับจะเรื่องอะไรก็ต้องดูประกอบในส่วนอื่นๆนะครับเช่นในดวงจรที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นี้ หรือจะเอาในมหาทักษะถ้าเราดูหลายๆส่วน แล้วเราจำจำจำแล้วก็เอามา บรรยายในการออกคำพยากรณ์ให้มันต่อเนื่องไปก็ได้ อย่างนี้ไง นะครับ โอเค ลักษณะการดูเป็นอย่างนี้นะครับถ้าดูในโปรแกรมพลโชติเขาก็จะ วงเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับว่าตกอยู่วัยวัยอะไรแล้วกลับไปดูที่ในดวงว่า ดาวในดวงเนี่ย ในดวงกำเนิดนะดาวพฤหัสเนี่ยตำแหน่งดีหรือเสีย นั่นมันเองนะครับ ถ้าเกิดว่าดาวพฤหัส ตรงเนี้ยนะครับ เออไปอยู่อริไปอยู่มรณะ ไปอยู่วินาศเนี่ย นี่คุณจะต้องระวังนะครับให้มากสักหน่อยนะ ช่วงเนี้ยนะครับอาจจะมีเรื่องเสียหายเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ว่าไปสมมติว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับปุตตะเกี่ยวข้องกับบริวารเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ต้องระวังเรื่องนั้น นะครับ นะเป็นหนทาง นะครับเป็นแนวคิดในการออกคำพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าตรีวัยนะ